และนี่คือรายการ The Tayjong Show
เย้ ครับผมโอ้โห
คือรายการเนี้ยกูคิดมาว่าก็หาเกมเล่นแหละไม่มีอะไรแต่ละ EP มันจะไม่เหมือนกันไง EP นี้เป็นการวาดรูปที่ทุกคนถนัดเพราะว่าเราเรียนดีไซน์มาไงทุกคนต้องวาดรูปเป็น
อ่า
ใช่ไหม Art
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
คือมึงมีประสบการณ์การวาดรูปที่ดีอ่ะใช่ไหม
ไม่รู้ดีไหมวะ
เออไป <laughs> กติกานะครับก็คือถ้าเคยเล่นกติกโฟนกันเนี่ยก็จะง่ายเลยก็คือคนแรกจะได้รับโจทย์จากกูแล้วคนแรกจะมีเวลา1นาทีครึ่งในการวาดโจทย์ที่ผมให้
อืม
คนที่2ก็เหมือนกันแต่ว่าจะลดเวลาลงเหลือ1นาทีเหลือคนสุดท้ายไป30วิแล้วก็คนสุดท้ายในสุดท้ายเป็นคนตอบ
อืม
ครับผม
โอเคแค่นั้นแหละกติกาเกมอ่ะเริ่มเลยปะ
เดี๋ยวจะแนะนำแต่ละคนก่อนไหมว่าใครบ้าง
<laughs> อ่ะชื่ออะไร
ชื่อนนท์ครับ
ชื่ออะไร
บ้านอยู่ไหน
อยู่สองแคว
มีแฟนยัง
ดีๆเอาดีๆ เออมีแฟน
ไม่มี
โอ้ยโสด
โอ้ย
เฮ้ย
นะครับโสด
โสดนะครับ
โสดนะครับ
โสดครับโสดอ่ะชื่ออะไร
ชื่อ Art ครับ
จบมหาลัยไหนมา
ยังไม่จบครับ
เออว่ะ
ยังไม่จบอีก
เฮ้ย
จริงไหมเนี่ย
ขอโทษขอโทษ
มึงไม่รู้จริงเหรอยังไม่จบครับยังไม่จบครับ
เย้ยเคยบอกว่ามึงไม่จบอ่ะชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อนนท์ Wizly ครับ ตอนนี้ก็ทำงาน Graphic อยู่ครับ แต่ว่าอยากจะบอกคือแบบปัจจุบันมีสัตว์เลี้ยงอยู่หนึ่งคนครับ
สัตว์เลี้ยงเป็นคนได้ไง
ใช่ไหมบร
สัตว์เลี้ยงเป็นหนึ่งคนได้ไง
อ๋อพูดผิดครับหนึ่งตัวคนนะครับ
อ่ะ ก็เริ่มกันเลย อ่ะชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผม Mark ครับ
โอเค
ไอ้เหี้ย
เอา
ผมเป็นสัตว์เลี้ยงครับผม
โอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นดิ
อย่าพูดอย่างนั้นดิ ไม่ผมเป็นคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงครับผม
อ๋อ
พูดอย่างนั้นสงสารหมา
อ้าว
มีดีกรีในการวาดรูปนี่เป็นยังไงบ้าง
ผมเนี่ยครับมีอาจารย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นไอดอลในการวาดรูปของผมเลยครับผม
อ๋อมีสโลแกนว่าอะไร
เล็กยัดขยันซอยครับผม
โอเค
ยัดขยันซอย
ไปเริ่มกันเลยครับมีโจทย์1 ถึง 10เลือกอะไร เอา2แล้วกัน
ไอ้เรื่องกับเฮียเหรอ
เขียนเสือให้วัวกลัว
อ๋อรู้แล้วคืออะไร
กูไม่ได้ยินเลย
จริงเหรอได้ยินปะเนี่ย
ได้ยินเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
จริงก็ปิดหูดิเหี้ยมึงจะปิดตาทำไมเหี้ยอะไรมึงก็หลับตาปิดหูดิ โอ้ยกูต้องมาคิดโจทย์ใหม่อีกเนี่ยโอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
ไอ้มาก็ปิดหูดิ
อ๋อ
แล้วถ้าปิดปากจะเป็นไร
ไอ้นี่ไงเหม็น
โอเค
พูดเสร็จยัง
พูดเสร็จแล้วไอ้เหี้ยลืมจับเวลา ไม่เป็นไรวาดไปก่อน
ไอ้ Mark
หืม
พ่อมึงชื่ออะไรนะ
พ่อกูชื่อคมแล้วพ่อมึงชื่ออะไรวะ
ชื่อ Mark
หืมพ่อมึงชื่อโอ๋
ชื่อ Mark
โอ๋
ไม่ใช่พ่อกูอันนั้น
อิง
อิงแม่กูพ่อกูไม่ได้ชื่อโอ
แล้วพ่อมึงชื่ออะไร
พ่อกูชื่อสตีฟ
สตีฟเลย
สตีฟโรเจอร์
โนสตีฟโรจอบ
ไอ้สัส
สนุกกันไหมพวกมึงไอ้เหี้ยโอ้โหนี่เขา ลง detail นะเอ้ยแอบดูมันน่ะแอบดูมันน่ะอ๋อโอเคโอเคโกงนะพวกมึงไอ้เหี้ย
ไม่หลับตาอยู่หลับตาอยู่
พวกเคียนี้ขี้โกงอยู่
โกง ไอ้นนท์วาดงูไหมอะ
โอ้โหเขา detail นะคนเนี้ย
นนท์อย่าวาดเยอะเลยว่าเหี้ยเดี๋ยวกูไปจำผิดอัน
คือ เราผ่านไปแล้ว50 วิ
เหลือเท่าไหร่นะ
เหลือเท่าที่เหลือ คือคนนี้เขา drawing โหดอยู่แล้วนะตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ยที่รู้จักกันมา
ดออิง
<laughs> จะเล่นมุกอะไรเนี่ยไอ้นี่จะเล่นมุกอะไรโอ้โห
ว้าว
มันวาดเหี้ยเหรอ
ใช้ได้เลยเนี่ย
ที่มีฝนด้วยอ่ะ
อะฝนตกเหรอ
ไหนกูเห็นแดด
เออเฮียตากล้องกูอยากมีบทแล้วหมดเวลาครับ
กูลืมตาได้ยัง
เออลืมตาได้ละมีเวลาจำจนกว่ากูจะเปิดอันนี้ได้อะ
<laughs> กูรู้ละ อะไรนะกู
แป๊บนึงแป๊บนึงเริ่มเลยโอ้โหนี่คราวนี้เขาไม่พลาดแล้วนะครับจากตอนซ้อมเมื่อกี้นี่ที่เขาลืม object สำคัญไปตอนนี้เขาเริ่มแล้วจริงๆพวกมึงไม่ต้องวาดให้เหมือนคนก่อนหน้าก็ได้นะแค่มึงตีโจทย์ให้รู้ว่าคืออะไรแล้วมึงเหม็นนะ
ลืมวิธีใช้
ว่าอะไรอธิบายด้วย
ว่าสิ่งหนึ่ง
เอ้ยไม่บอก
เหี้ยนี่
<laughs> คือคนนี้ดีกรี drawing เขาโหดมากนะขึ้น insert ด้วยครับตัดต่อกูเอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
5 วิ Art หมดเวลา
สาม
เลยนะ
อย่าลืมว่าโจทย์ของเราคือสุภาษิตนะครับ
อ๋อเร็ว
เฮ้ยเริ่มเลยครับ โอ้โหวาดได้ดีนะครับว่าแต่ object สำคัญ <laughs> รู้
มันย้อนไปถึงต้นแบบของมันนะ
ไอ้เขาเอาตัว prototype มา
เขาย้อนเวลา
หมดเวลาครับหมดเวลา
โอ้โหชิบหาย
ไงต่อครับไงต่อ
ลืมตาได้เลยใช่ปะ
ลืมตาได้เลยคนสุดท้ายครับ
โอ้ โห
ตามเยอะเลย
คุณต้องตอบแล้วครับ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
คุณวิเคราะห์ก่อน
จริงมันง่ายเลย
โอเค
วิเคราะห์
ผมจากที่ผมดูจากลายเส้นนะครับผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยต้องเป็นคลื่นแน่นอน
รู้ รู้ ไม
อืม
มีความเป็นไหลลื่นๆคลื่น
่
ใช่
ส่วนไอ้เหี้ยนี่คืออะไรวะบ้านสปอมบอทเหรอ
โอ้ บีเกอร์หรือเปล่าบีเกอร์
โอ้ย
มันคืออะไรอันนี้น่าจะเป็นสาหร่ายหรือเปล่า
ไอ้ไอ้ Mark กูใบ้คำหนึ่งไอ้นนท์มันย้อนเวลาของกูอะ
ย้อนเวลาด้วย
ว่าพาเขวกว่าเดิม
หรือว่ามันเป็นหอยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ป่ะ
เอาวะ
อาจจะเป็นหอยเป็นไปได้แต่มันคือสุภาษิตเหี้ยอะไรก่อนนั่นแหละ
เออนึกถึงสุภาษิต
เห็นหอยหมีก็เลยเล่น
สุภาเหี้ยเหรอ สุภาษิตเหี้ยเหรอ
ผมขอตอบเห็นหอยหนีทะเลครับ
เห็นหอยหนีทะเล
กูไม่รู้อะไรเลย
อยากลุ้นไหม
อยาก
ผิดเห็นหอยหมีทะเลที่อะไรมึงเปิด layer เพื่อนดิดู
โคก เทไปในน้ำปลา
เออคือ
เทไปในน้ำเปล่า
เทโคกให้ปลากินเหรอ
คำ Mark ไอ้ที่กูพูดได้ป่าวะไม่ได้ไม่ได้
พูดได้พูดเลยเลยได้
คืออะไรอ่ะ
Mark คำแรกต่
ตำ
เออ
เลยตำน้ำพริกละลายแม่น้ำรู้จักไหมสุภาษิตเนี้ย
ไม่รู้จักอ่ะ
โตมายังไงวะ
จริงๆก็ไม่รู้จักเลย
ก็ให้ไอ้ที่นี่มันตอบเนาะ ไป
ำเออปะ
ข้อต่อไปดีกว่า ไปคิดได้ละ
ได้ครับ
เริ่มไอ้ Mark แอบฟังมั้ยเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจฟังเลยก็
ไอ้ Mark
อ๋อมึง
มันเป็นคนจังหวัดอะไรวะ
เป็นคนทิ้งก็กูไปซอซอเสียต่ำตาแล้วใจกูสลายมอมึงไปก็มอมันพอทิ้งรอลิงแล้วก็ใจแสนไกล
อุ้ย
รอรัก
เขา detail มากอะคนเนี้ยแบบ
ตอแอบแอบ
คือ เอาแอบดูปะเนี่ยแอบดูปะเนี่ย
ไม่ครับ
โอเค
กูคุยกับกู
โห
มาลองเพลงฟังหน่อย
เพลงอะไร
กูก็จะอธิบายไอ้เฮียนี่ก็บอกร้องเพลงให้ฟังหน่อย
โทษทีโทษทีโทษที โทษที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 
เอามาร้องเพลงให้ฟัง อันนี้ดีนะตรงโจทย์มากคือถ้าได้ไปแล้ววาดไม่ได้คือน่าจะเมาหรืออะไรสักอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยคนวาดมันปั่นว่ะ
มาอยากฟังสองรักอะ
อย่ามาเล่นกับพี่ไม่งั้นเธอจะโดนฟาด
5 4
แม่งซ้ายขวากูร้องไม่เหมือน
3 2 1หมดเวลาครับ
คืออะไรครับเนี่ย
เอ้ยหมดเวลาจำแล้วน้อง เร็วมีเวลา1 นาทีนะครับทำให้เต็มที่จะพูดอะไรพูดดังๆไอ้สัส
ที่ผมจำได้นะครับจังหวะนี้คือมันเป็นตัวอย่างนี้ก่อนผมนี่เรียน มากับมือครับย้อนกลับเลย
โอ้15 วิผ่านไปแล้วครับจริงๆถ้าได้ keyword นี่ก็ สบายนะโอ้โห
นี่มีอะไร
เหลือเฟือมากเหลือ30 วิ
นี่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 
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
10 วิครับ
นี่
มันวาดอะไรวะเนี่ย
กูอยากเห็นแล้ววะไอ้เหี้ย
หมดยังอ่ะ
เอาหมดเวลาครับ
โอ้โห
นะครับ30 วินะครับเริ่มเลยโจทย์รู้สึกยังไงกับโจทย์ที่ได้มาความรู้สึกเฉยๆนะครับอย่าเพิ่ง spoil
รู้สึกว่า ผมเดาได้อะ
แล้วมึงว่ากูจะเดาได้ปะ
เฮ้ย
ว่ามันคืออะไร
โอ้สบายถ้าคนก่อนหน้าคุณเดาได้นี่
กูหมดหวังแล้ว
<laughs> มีเสียงจากทางบ้านบอกว่ากูหมดหวังละ
ตามบีบได้เลย
รู้สึกยังไงบ้างที่วาดไปหมดเวลาอัด
เฮ้ยจริงเหรอ
30 วิอ่ะ
ลืมตาได้อ่ะ
โอ้โห
โอ้ยน่าจะตอบได้แต่ถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ลืมตาได้แล้วอ่ะคุณวิเคราะห์โจทย์ก่อนครับ
ช้าง จะกินขี้
เฮ้ย
อะไร
ก็ช้างไงคนขี่ช้าง ขี่ช้างจับตั๊กแตน
อันนี้ตอบยัง
ตอบแล้ว
ยืนยันคำตอบครับ
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
ผิดครับ
อ้าว
จับ
มึงวนดูโจทย์แรก
เฮ้ยขอดูหอย Mark ก่อน
อะไร
อันนี้คนถือผู้ไฟ
กูเห็นช้างแล้วมีต้นกล้วย
อ่ะแล้วกลับไปดูของช้างตายเอาใบบัวปิดไม่มีหรอ
ถูก
แล้วมันตายยังไงวะ
ก็นี่ไงมันตายแล้วแต่อีม้าก็ว่าตายยังไง
ก็นั่นน่ะดิ
ก็ไอ้ Mark มันวาดไม่ถูกไง
มาร์ค
โอ้โห
กูจะรู้ไหมมันคืออะไร
ไม่ไอ้เหี้ย
ก็บอกให้จำดีๆ
กูไม่รู้นี่คืออะไรกูคิดว่าคือไอ้ที่ห่วงนั่นไง
คือกูสามารถจำได้แค่ของไอ้ Mark คนเดียวใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้
ก็ ต่อกันไปทอดๆไอ้เหี้ยเป็น
ย มาร์คกูอยากรู้นี่คืออะไร
ก็
ยุทธหัตถีเลย
กูไม่รู้ว่าไอ้ตัวมึงเห็นไอ้ตัว layer กับอ่ะ
เป็นลายเซ็นนักเขียน
อันนี้กูไม่รู้มันคืออะไร
มันวาดเฉยๆไอ้นนท์นะมันปั่น
กูคิดว่ามันคือไอ้นี่ไว้ยกูวาดออกมา แล้วพอแบบเฮ้ยมันกูรู้สึกว่ามันต้องขี่จานจากแล้วก็แต่กูเลยวาดรู้ว่าอันนี้คือพระนเรศวรอันนี้คือนักรบที่จะมาตี
แล้วเอาพัดอะไรสวยมาจับตั๊กแตนเหรอ
กูเลยมั่นใจว่าตามบีฟเดย์เลย
ไม่เป็นไรเพื่อนเราไปที่เรา
ไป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 
โอเค โจทย์นี้นะครับ เริ่มครับ
ไอ้เหี้ยแค่เริ่มมึงก็ขำแล้วอ่ะ
โหผมเห็น keyword แล้วเนี่ยแค่เขาเริ่มวาดอ่ะคือบอกเลยว่า chill มากสำหรับคนทางบ้านที่สนใจติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์อะไรครับ
0987ไก่เอ้ย
อย่างภาษาอังกฤษนี่มึงได้ไหม
ได้ครับผม
ไอ้ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ครับ
โอเค
แค่เนี้ย
แค่นั้นแหละไปมันทำอะไรก็ทำใครผิดนี่ควรต้องพิจารณาตัวเองนะ
อืม
คุณ Art นี่เขาทำได้ดีในระดับหนึ่งตั้งแต่การตอบยันการวาดเนี่ยเขานี่ไม่มีผิดพลาดเดี๋ยวเวลา30วิครับ
กินมะม่วง
โอ้โห ผมเห็น keyword อีกอันแล้ว
พิธีกรครับเพื่อนผมอยากกินมะม่วงครับ
เดี๋ยวไปซื้อ <laughs> มันเป็นมะม่วงอะไรครับที่คุณอยากกินเนี่ย
มะม่วงเบา
เอ้ยมาอยากกินมะม่วงอะไร
มะม่วงเบาเป็น อยากเป็นมะม่วงหนักครับผม
โอเค
ส่งเลยให้กูก็ไม่
5วิสุดท้ายครับคุณ Art หมดเวลา
โอ้โหยากเหมือนกันนะเหี้ย
คุณเลือกโจทย์ที่ยากเองครับผมช่วยไม่ได้
กูยังไม่ได้เลือกเลขเลย
ผมให้คุณจำก่อนเฮ้ยเอาเฮ้ย
จำก่อนจำก่อนดูให้ครบทุกอันจริงๆนะเว้ย
1 2 3 4 5โอเคเรียบร้อย
มาแล้ว
เริ่ม1นาทีครับ
เออ
มี perspective ด้วยนะครับคุณสำหรับคุณ Wizly เนี่ย มาอีกแล้วครับลายเซ็นนักวาด ไอ้เหี้ยกูชอบจริงๆเลยว่ะลายเซ็นนักวาดเนี่ย
อ๋อรู้ละ
เออ มึงเห็นสิ่งนั้นใช่ป่ะที่กูวาดให้อ่ะมันต้องมีสิ่งนั้นใช่
perspective โอ้ยเขาทำได้ดีนะเดี๋ยวเวลา20วิ ไอ้ตัวนี้ชอบแถม5 4 3 2 1หมดเวลา
โอเคมา
ยากอยู่
ให้มึงจำ10วิ Mark
เออเออเออโอเคโอเค
8 9 10 30วิเริ่มคุณคิดว่าคุณรู้ไหมว่าอันนี้คืออะไร
โอเคครับ ผมรู้เลย keyword มันง่ายขนาดนี้
ก็นี่ไงอันเมื่อกี้ไม่ทำให้มันดีๆแล้วครับ
เมื่อกี้ผมไม่รู้จักครับผม
โอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยสบายใครดูออกนี่ perspective นี้มันง่ายมากครับเหลือ5วิครับ Mark
มึงตามบีฟเลยครับตามบีฟเลย
3 2 1หมดเวลาครับคุณนนท์
ที่อะไรเนี่ย
ชิบหายแล้ว
กูว่ากูลบลายเซ็นออกว่ะ
เราวิเคราะห์เราวิเคราะห์
คุณเห็นอะไรบ้างครับ
เห็นคนเห็นตึกเห็นต้นไม้เห็นถนน
รอบข้าง
ไอ้นี่คือก้อนอะไรอะ
มันควรเป็นอะไรมันควรเป็นอะไร
มันเป็นอะไร
เข็นครกขึ้นภูเขาเหรอ
ผมให้โอกาสคุณคิดวิเคราะห์ดีๆ
ถึงของกว้างๆจริง
เห็นอะไรบ้างเอาดีเอาอีกทีเอาอีกที
ๆเออจิ้มทีละอย่างเลย
เห็นตึก
เห็นตึก
เห็นต้นไม้เห็นถนน เห็นคนกับก้อนอะไรวะ
รวมๆกันแล้วมันควรจะเป็นสุภาษิตอะไร
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้รู้สุภาษิตเยอะขนาดนั้นน่ะ
เอ้ยอันนี้ต้องเคยได้ยินอยู่แล้วนะกูไม่ได้เอาอันลึกมาทายพวกมึงเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ มึงมันยากนะเว้ย
ไม่ยากหรอก
เห็นเส้นแท่งสีเหลืองมั้ยนะ
ลายเซ็นนักวาดนะ
อ๋อเหรอ
เขียนครกขึ้นภูเขาไง
ตอบแล้วใช่ไหมยืนยันคำตอบ
ไม่ใช่เหรอ
ผิด
อุ้ย
กูถ้ากูตอบเข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตาม
ถูก
เออ เออเหี้ย
ไอ้ Mark รู้ไหม
มึงถ้าอันเนี้ยยังพอเดาได้แต่อันเนี้ยก้อนอะไร
ไม่รู้ ตามบีฟเลย
โอ้โห
ก้อนอะไร นี่ไงเข้า มึงตาหลิวต้องหลิวตาตามมันก็ลูกกระตาเนี่ย
กูเขียนแทร็กให้เลยเหี้ย
นี่ก็ลูกกระตาแล้วมึงวาดเหี้ยอะไร
เนี่ยลูกกระตามันตรงนี้ลูกกระตาตรงไหน
เหมือนพอจะทราบปัญหาแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนไม่เป็นไรเรา
เนี่ยมึงเห็นไหมรายละเอียดที่มันมีห่ำอยู่ตรงนี้กูยังวาดลงมา
ทำเหี้ยเลยสัตว์ที่จอดฮอ
อ๋อเหรอ
เออมันเป็นตึก
มึง คิดว่าเต้จะเป็นไง
อ๋อ
ที่จอดฮอ
โอ้
อ่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง Mark เอาโจทย์ไหนมี180โจทย์
180โจทย์เอา180ครับผม
เออ โอเคได้เริ่มแล้วใช่ไหม
นานแล้ว
โอเคเริ่มแล้วเฮ้ยพวกมึง
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
ร้อนแล้วร้อน
มึงจะค้างใส่กูทำไม โอ้โห
อ่า
โอเค โอเคเอาโอเค
เป็นเหี้ยอะไรกูถือให้คือโจทย์นี้คุณคุ้นเคยไหม
ไม่มึงคิดมาแล้วเหรอมึง
คุ้นเคยเลยครับผม
มึงมีเวลาลงสีได้นะ
มันต้องฝึกทุกคนไง
กูเห็นมันผิดจากที่ไอ้มาร์คตลอดเลย
เฮ้ย
คุณดูถูกเพื่อนผมนะนี่
เมื่อกี้ก็พูดเองไม่ใช่เหรอว่ารู้แล้วว่าตัวปัญหามันคือตรงไหน
ไม่ผมหมายถึงพวกคุณรู้แต่อันนี้ผมไม่รู้มีเวลาลงสีได้นะ
เฮ้ยอันนี้ง่ายกูแค่เห็นสิ่งเนี้ยมึงรู้เลยคืออะไร
กูเห็นมึงพูดอย่างนี้ตลอดเลย
เออ
โหโคตรง่ายว่ะมึงเอาโจทย์อะไรมา
พวกมึงไม่วาดตะหลิววะเมื่อกี้
ว่ามันจะหนักกว่าเดิม
อ๋อ
มีลายเซ็นเปล่า
1 นาที 15 วิแล้วนะครับคุณเก่งคุณเอาแค่นี้ก็ได้นะครับ
เฮ้ยผมต้องเติ
เติมแล้ว
มสีครับเติมสีเดี๋ยวเขา
โอเคหมดเวลาครับ
มาอีกแล้ว
Wizly เวลาดู หมดเวลาเริ่มเลย1 นาทีครับนี่คุณพอจะรู้ไหมครับ
ชิวครับชิวครับสองสามสี่
อี
เฮ้ย
ห้าด้วย
โจทย์นี้คุ้นเคยกันอย่างดีครับทุกคนต้องเคยผ่านสิ่งนี้มานะ
อย่างเงี้ยเหรอ
สบายมากครับบอกเลยโจทย์นี้ชิวๆเหลือเวลา20 วิครับ
20 วิเหรอโอ้โหชิว
ของกูมีกี่วิ
ชิวบอกเลยว่าหนึ่งหนึ่งรออ่ะ
มึงมี 30 <laughs> มันใส่ลายเซ็นนักวาดเข้าไปอีกแล้วครับ
ชิวครับชิวครับ
4 3 2 1หมดเวลาครับ
เดี๋ยว
ดูและจำ10 วิ
กูรู้แล้ว
โอ้ยเก่งว่ะ
เฮ้ย ไอ้นนท์มึงรู้ไว้เหมือนกันนะ
เริ่มเลย30 วิ
แต่กูจะวาดยังไงให้มันออกมาเป็นอย่างนั้นดีกว่า
ก็ไอ้นี่ไงเหวี่ยง โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้เขา detail นะเนี่ยขนาดเขาเหลือเวลาแค่10 วิ <laughs> ตอนนี้
น้อยจัง
5 วิไอ้นนท์
นนท์เอานนท์เอาให้ครบนะนนท์
หมดเวลา
ว่ามันก็ดูออกอยู่เพื่อน
คุณว่าไงครับ
อ่าอันเนี้ยคือมีมือละแน่ๆมือที่กำลังกำอยู่
วิเคราะ ห์ ห้า
มีก้อนดำๆอันนี้ยังไม่รู้คืออะไรแต่เห็นละมันมีอารมณ์เหมือนกลิ่นหรือมีแมลง
อ่า อุ้ยคุณวาดกลิ่นได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
เออมันเหมือนเป็นไอกลิ่นอ่ะ
อ่า
ตอบเลยได้ตอบอันนี้ตอบเลยได้ไหม
ตอบเลยได้เลย มั่นใจ
กำขี้เดียวกับกำตด
ถูกต้อง นี่ย้อนกลับไปดูครับ
โอ้โห
ตอนนี้
ลายเซ็นเหรอ
เวลามันเหลือเวลามันเหลือ
อ๋อ
อาจจะด้วยโจทย์ที่ <laughs> ยากไปข้อก่อนๆของคุณ Mark เนี่ยเลยทำให้เกิดตัวแปร
เออนี่ เขียนตรงนี้ไม่มีแต่กำขี้
<laughs> เออไม่มีตด
ก็ไม่ทันนะอ่ะแต่ก็รู้ใช่ไหมล่ะ
เหี้ย อ่ารับโจทย์
มึงอยากเล่นไหมมึงอยากเล่นไหม
เฮ้ย
เอาไหม
เออสักตาไป
อยากเล่นไหม
อ่าได้แล้วพวกมึงคิดโจทย์
แล้วใครจะไปเป็น
เดี๋ยวกูเอง
ปิดหูปิดหู
ปิดหูปิดหู
หูจูใหญ่
ผู้ปิดหูหนังผ้า
ได้ป่ะ
หนึ่งสองสามเริ่มครับ <laughs> มันมาอันเดิมเลย
กูคิดว่าภาพมันจะง่ายไหม
โอ้โหระดับผมอ่ะคุณคิดดู
อ๋อ
เอ้ยรอบนี้กูอยากให้พวกมึงตีความดีๆนะเว้ย
โอเคได้กูเห็นข้อบกพร่องของพวกมึงมาแล้วกู
วันมึงดีกว่า
บอกเลยว่าสบาย
งอแม่ง
อันเนี้ยต้องตีความหลายตลบนิดนึง
มันยากขนาดนั้นเหรอ
มันไม่ยากผ่านไป30วิแล้วครับเหลือ1 นาที
มอมึงโท
ไอ้ Wizly มันวาดแบบเหมือนที่หัวกูคิดเลยอะ
ไม่ทางนี้
เอ้ยอันนี้ใบคนดูนะ เออเฮียมันไม่ลืม detail เว้ย
เออ
มึงคิดว่ามึงทำได้ไหมอย่าลืมตาอย่าลืมตา
กูเชื่อว่ากูทำได้
เอาจริงๆเอาง่ายๆอ่ะมึงแค่ตีความนิดนึงเหลือ10 วิครับ
มึงต้องตีความ
โอ้ยนานเหมือนกันนะเนี่ย เข้าใจละ
5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
ครับ
ลืมตาครับลืมตาลืมตา
ได้ครับโอเค
พวกนี้มันต้องให้กูมานั่งตรงเนี้ย
5 4 3 2หมดเวลาครับพร้อมไหมพร้อมไหม
ผมพร้อมครับผม
อ่ะ <laughs> พร้อมจริง
กูเห็นมึงพร้อมดู
เอาดีๆมาก
ตา
เริ่มตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
ผมรู้สึกกดดันมากเลยครับผม
ไม่ได้ถามมึง
อ๋อ
รู้สึกมีหวัง
การที่ มีหวังไหมตอนนี้
มีหวังอยู่โอ้มันว่านี่มีหวังแล้ว
เฮ้ย แต่กูต่อย Mark ดีกว่ายังลืมเลยตัวแปรเนี่ย
เอ้ยง่าย
เฮ้ยจริงเหรอ
กูพูดจริงๆมันวาดดี
เฮ้ย
ก็ครบเลยมั้ง
ตามบีฟเลยครับผมตามบีฟเลย
ตามบีฟ detail มันยวบยับมากเลยว่ะ
มันยกยาก
5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
ครับ โอ้โหเฮียเอ้ยอะไรวะเนี่ย
มีเวลาจำ10 วินะครับ
เออ
เริ่มเลย
What the hell is this Stranger Things เหรอ
คุณว่าผมวาดดีไหม
มึงโฟกัสผิดจุดไป
ไอ้เหี้ย My Player
หมดเวลาครับหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
ว่าตามที่เห็นจริงๆ
มาเริ่มเลย รู้สึกถึงอะไรไหม
ไม่รู้สึกถึงเหี้ยอะไรเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูวาดส้นตีนอะไรอยู่เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยได้ไหมเฮ้ยแต่
เฮ้ย
ถ้าผมเดานะ
ผ่านไป10 วิแล้วผ่านไป10 วิแล้ว
ถ้าผมเดามันน่าจะเป็น
เฮ้ย
5
แต่อันเนี้ยมันคืออะไร
4
แต่อันเนี้ยมันคืออะไร
3 2 1หมดเวลาครับ
อ่ะตอบ
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เย้ยไอ้เต้าไม่ได้เข้าใจจริงนี่หว่า
ไม่เข้าใจแต่กูรู้ว่าไอ้ตรงกลางมันคืออะไร
ไมค์
มึงลองวิเคราะห์ทีละอย่างกัน
มันคือสุภาษิตอยู่ใช่ไหม
มีไมค์
สุภาษิตสุภาษิต
โอเค
คนถือไมค์อยู่กับคลื่นพลังงานบางอย่าง
โอ้ยลองตีความใหม่ลองตีความใหม่เอาทีละอันเลย
ผมช่วยได้ไหมผมช่วยได้ไหมเพราะผมไม่รู้
อ่ะช่วย
คนถือไมค์ถูกไหม
คนที่ไหม ไอ้นี่ไงไม่ใหม่ไม่ไม่ใหม่
กูอยากเปิดอันก่อนอันนี้ดูเลยอ่ะ
เราเนี่ยกูจะช่วยมึงวิเคราะห์อ่ะว่าอันก่อนหน้าเนี่ยไม่ดีเท่าของกูเชื่อกูดิ
ก็ไม่รู้ว่า
ไอ้ที่มันมีอยู่
กูใบ้ให้นะรอบเนี้ยไอ้นนท์มันเริ่มจากวาดลายเซ็นก่อน
ไม่ โอ้ยเอ้ยกูว่ามันไม่ได้ถือไม้แล้ว
เซ็นก่อน เอากูพูดเลยมันไม่ใช่ไมค์มึงคิดดีๆมัน
ไอ้เหี้ย แล้วนี่มันคืออะไร
กูถึงงงไงรอบนี้ไอ้เหี้ยศิลปินกูวาดลายเซ็นก่อน <laughs> ก่อนวาดงานจริงอะ
มันคืออะไรอ่ะภาพยันหน้า
แล้วมันคืออะไร
<laughs> กำหำ
มันจะกำหำได้ไงสุภาษิตเหี้ยอะไรของมึง
ก็นั่นน่ะสิ
ไอ้ข้างหลังอะ background คืออะไร
น้ำเหรอ
เฮ้ย
แตก
ไม่ใช่ลองนับลองนับ
หนึ่งสองเอ้ยนี่กูวาดครบเหรอเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกไม่มึงอะ
หก หกจกเห็ด
ไม่ใช่
อะไร
นับดีๆนับดีๆ
อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ย
เอ้ย
ชัก
อย่าพึ่ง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 ให้มึงตอบให้มึงตอบที
อ๋อ
ชักเชี่ยอะไรอ่ะ
เดียวเลย
ผมรู้แล้ว
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่กูเสือกวาดครบอยู่อ่ะ
เออมันวาดครบไปกูถึงบอกว่า
อะไรกูไม่รู้
อ๋อกูรู้ละกูรู้ละกู
ชักอะไร
เอ
ละ
อ
กูรู้ตั้งแต่มันทำท่าตอนมันวาดอะ
เออ
ชักอะไรอ่ะ
เออแล้ว
ชักอะไรห้า
ชักอะไรฮะ
ชักสีหน้า
ชักสีหน้าห้าคนเอาไป
ครับผม
อ่ะตอบเลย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 เฉลย
ไม่
กูไม่รู้อ่ะ
ก็เออตอบเลยตอบไปเถอะที่ตอบที่เห็น
ตอบมาตอบอะไรมาตอบมา
เอาตามภาพอ่ะตอบตามภาพอ่ะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างแหละชักห้าอัน
เออตอบไปเถอะ
10
ชักว่า
9
ชักนะครับ
ว่าวนะครับ
ชัก
โอ้ครับผม
นะครับ
ไม่ใช่ว่าแบบนั้นว่าวเดียวไปเล่นนะ
ชักว่าวแหละอันนี้จบยังเนี่ยคำตอบ
แค่นั้นแล้วกันกูคิดไม่ออก
ชักห้าคนนะกูตอบให้เสร็จ
ชักว่าวห้าคน เฉลยนะครับ ชักแม่น้ำทั้งห้าครับ เอานี้
อันนี้คือสุภาษิตเหรอ
เออ
ไม่ใช่คำเหรอ
ไม่มันคือสุภาษิตกูถึงบอกไงไอ้นนท์มันวาดลายเซ็นก่อนเลยศิลปินที่ไหนวาดลายเซ็นก่อนงานน่ะ
เคย
ที่แม่น้ำเหรอ
เออ
มึงจะว่าตามได้ก็สุดยอดแล้วไอ้เหี้ย
ช่างแม่น้ำทั้งห้า
โอเคปิดคลิปไว้หน่อยอ่ะอวยพรปีใหม่คุณผู้ชมด้วย
ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแล้วกันแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยเรื่องเมียไปหาเอาเริ่มคนแรกก่อน
ครับ
อวยพรคุณผู้ชมครับ
ก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับ มีสุขภาพดีแข็ง แรงไม่ตกนะครับรัวกิ๊กครับผม
ต่อแล้วคุณ Mark อยากให้คุณผู้ชมมีอะไรที่ดีในปีต่อไปและทิ้งอะไรไว้ในปีนี้
ผมอยากให้มีสีสันสวยงามระบายสีคอเกตนะครับผม
ถือไมค์ไว้ทำเหี้ย
ก็ขอให้มีความสุขนะครับผมทุกคนสำหรับปีใหม่ครั้งหน้า แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของพวกเรานะครับ TAYJONG
เออ
เลย
เราแม่งไม่เคยโปรโมทที่ไหนมาก่อนกูขอโปรโมทบ้างแล้วกันฝากติดตามด้วยนะครับ
ไอ้สัตว์
ให้เรามีแรงบันดาลใจแรงกำลังใจ
กำลังใจ
เออแรงที่อะไรกำ
กำลังใจในการทำหน่อยครับพวกเราตั้งใจกระทำกันมากครับผมขอบคุณครับ
เออ จริง ขอบคุณครับ
อ่ะมึงต่อครับพี่
ก็ขอให้อย่าลืมชัก <laughs> แม่น้ำ <laughs> ทั้งห้าครับผม
อ่ะอีเตี้ย
ครับขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนไม่เจอคนแบบนี้
อืม
แบบไหน
สา
แบบไหน
แบบ
เอา
พาดพิงครับพาดพิงครับพรบคอมพิวเตอร์
นั่นแหละครับ
ไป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 
เออแหละ
เดี๋ยวครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ มึงเห็นโจทย์แล้วมึงรู้ไหมว่าคืออะไร
อ่านกูว่าโคตร้ง่ายเลย
โอ ยเฮ้ ย
ขอดูอีกรอบได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วครับ โอ้โหคือของ Art เนี่ยเขาค่อนข้างมีฝีมือนะคนเนี้ย หวยอะไรสักอุ้ยอันนี้เขาจำ detail ตรงนี้ได้นะเหมือนเป็นขนเม่นหรืออะไรมีการ spoil เกิดขึ้นนะครับโดยพิธีกรเอง
ผมไม่
<laughs> ขี้กระเจือฮะน้องควาย
อ่านเขามี detail อ่ะ
ตอนนี้เหลือเวลา20วินะครับคุณ Art คุณต้องวาดองค์ประกอบให้ครบนะไอ Art วาด40วิเหมือนอีนนท์วาด2นาทีเลย จริงเนี่ยเหลือเฟือเหลือเฟืออุ้ย Art มึงลืม object สำคัญไปอันนึงเอ้ยไม่เป็นไรกูไม่บอก
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้อ่ะ จำไม่ได้จริงอันนี้
นี่ครับหมดเวลาครับ1นาทีมา
ต้องดูเลยวะต้องดูเลยก่อน
ต้องมึงจะมีเวลาจำรูป10วิแล้วก็วาดของตัวเองเริ่มจำ
แค่นี้เหรอ
ไอ้เหี้ยมันคือสุภาษิต
ใช่มันมีแค่นี้แหละมึงพร้อมยังหมดเวลา10วิจำ30วินะคนที่3อ่ะคนนี้เขามาใส่เจบูจินนะคือเขานี่จะลง <laughs> ใช้ได้เลยครับใกล้หมดเวลาแล้ว3 2 1หมดเวลาครับ คนสุดท้ายจะเป็นคนตอบว่าคำนี้คืออะไรกูจะบอกให้ว่าเมื่อกี้กูไม่ได้พูดสุภาษิตแต่แม่งง่ายมาก
เราจะมาวิเคราะห์กันก่อนนะจากที่ผมเห็นนะครับอันนี้ลักษณะน่าจะเป็นโต๊ะกระดานอะไรสักอย่างเหมือน เคยดูเซียนโกะไหมที่มันจะมีโต๊ะนั้นน่ะ
โอ้ย ถือว่าคุณวิเคราะห์ได้ดีนะแล้วอันนี้เขาคือใคร
ใส่หมวกแบบนี้อาจมีโอกาสที่จะเป็นนักมายากลไม่ก็แวนเฮลซิงฮะ
<laughs> วิเคราะห์ได้ดีนะแล้วเขาถืออะไรอยู่
ไม่รู้ว่ามันคือเคียวหรือแส้เฮ้ยแต่เขามีไอ้ตัวเนี้ยเหมือนเป็นเชือก
เออถูกต้อง
โอ้ยเก่งว่ะ
มาละ
ผมคิดว่านี่ไม่ใช่โต๊ะกระดานผมคิดว่ามันเป็นนา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
คำตอบคือครับชาวนาครับผม
โอ้โห เกือบถูกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ต้ามึงอย่าไปตรงนั้นหลุดเฟรมไหมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คำตอบแม่งคือชาวนากับงูเห่า
โอ้ยเกือบตอบชาวนางูเห่าแล้ว
กูอยากเห็นภาพแรกเลยวะ
ไอ้เหี้ยนี่
นั่นนะพี่เห็นภาพแรก
งูเห่าแม่งหายตั้งแต่ Art ไอ้สัตว์
กูลืมจำไอ้เหี้ยโอ้โห
ไม่เป็นไรอันนี้ test อันนี้ test โอ้โหรายการนี้กูกลั่นกรองคิดชื่อมาอย่างดีอ่ะบอกให้
มาได้ไหม แน่นอนโคตรตลกเลย
นี่ชาวนากับงูเห่าไงคุณเคยดู MV ไหมเนี่ยนักร้องอ่ะ
เหี้ยแล้วกูไม่ได้หันมองมัน